premierleague เตรียมเปิดฉาก วิเคราะห์ 3 ทีมเต็งแชมป์วันนี้ผมเบล Buddy Football จะมาพูดถึงประเด็นนี้กันครับ คอนเทนต์นี้เป็นมุมมองของผมเอง เปิดรับทุกความเห็น ใครคิดต่าง Comment เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับฤดูกาลใหม่ใกล้เริ่ม แฟนบอลทุกคนครับก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีของทีมตัวเอง หลายทีมเสริมทัพได้น่าสนใจ แต่วันนี้ครับผมจะมาโฟกัส 3 ทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์ premierleague มากที่สุด เริ่มกันเลยครับกับเต็งหนึ่งสำหรับผมครับนั่นก็คือไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลหลายคนฟังแล้วก็อาจจะบอกว่าพี่ครับนี่มันทีมเฝ้าถ้วย นี่มันทีมพระรอง แล้วทำไมผมถึงจัดมาให้อยู่เต็งหนึ่งมาลองฟังเหตุผลกันครับอาร์เซนอลครับพวกเขาห่างจากแชมป์ premierleague มาตั้งแต่ฤดูกาล 2003 ถึง 2004 เป็นเวลาเกือบ 21 ปีเต็ม ที่จริงก็ต้องบอกว่ามิเกลอาร์เตต้าเกือบทำสำเร็จแล้วในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ที่แต้มห่างจากทีมแชมป์อย่างแมนซิตี้เพียง 2 คะแนนเท่านั้นสำหรับผมครับว่ามันควรถึงเวลาของอาร์เตต้าแล้ว ปีนี้อาร์เซนอลครับเสริมผู้เล่นได้ตรงจุด ไม่ว่าจะเป็นวิกตอร์โยเคเลสหรือมาตินซูบิเมนดี้ที่เข้ามาเติมความแข็งแกร่งของ 11 ตัวจริง และพวกเขาเสริม squad depth ด้วยมอสเคล่าคริสเตียนนอร์การ์ดโนนี่บาดูเอเก้รวมถึงเคปา ที่จะทำให้อาร์เซนอลครับมีขุมกำลังขนาดใหญ่ พร้อมสำหรับฤดูกาลที่กำลังมาถึง นี่จะเป็นการลงทุนกับอาร์เตต้ามากกว่า 800 ล้านยูโร มันควรถึงเวลาแล้วครับ ที่อาร์เตต้าควรตอบแทนอาร์เซนอลด้วยแชมป์แต่ถ้าไม่ได้ก็จะต้องถามว่าอาร์เซนอลควรไปต่อกับเขาหรือไม่ มาที่เต็ง2ครับสำหรับผมยกให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำไมผมถึงยกให้ทีมที่ปีที่แล้วพลาดแชมป์ premierleague และไม่ประสบความสำเร็จในปีที่แล้วเป็นเต็ง2คำตอบคือเป๊ป กวาร์ดิโอลาเขาคือความหมายของความสำเร็จ ความหมายของชัยชนะ ผมเชื่อว่าเป๊ปครับตั้งใจจะวางมือถ้าได้แชมป์สมัยที่ 5 ติดต่อกัน แต่เมื่อเขาพลาดและทีมกำลังแย่ เขาจึงเลือกต่อสัญญาไปถึงปี 2027 ฤดูกาลนี้ครับเป็นการผลัดใบของนักเตะอย่างเควินเดบอย และก้าวสู่ยุคใหม่อย่างทิจานี่ไรเดอร์ลายันเชอร์กี รวมถึงลายันไอนูรีเข้ามาเติมความสดใหม่กุนซืออย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับไม่มีทางยอมให้ทีมตกต่ำ2ปีติดอย่างแน่นอน มาที่สุดท้ายครับเต็ง3ผมยกให้กับแชมป์เก่าอย่างหงแดงลิเวอร์พูลหลายคนคงงงครับทำไมพี่ให้แชมป์เก่าเป็นเต็ง3นี่นะ หรือเพราะพี่เป็นแฟนแมนยูหรือเปล่า เลยมีอคติ แต่สำหรับผมไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ ลองมาฟังเหตุผลกันอาร์เนอร์สล็อตครับ ปีแรกเขาเข้ามาครับ พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์เหนือความคาดหมายของแต่ละคนมาก แต่ก็มีคำกล่าวหนึ่งครับ กล่าวว่าการเป็นแชมป์ว่ายากแล้ว การป้องกันแชมป์นั้นยากกว่าลิเวอร์พูลในปีนี้ครับ พวกเขามีการปรับทีมครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน หลุยส์ ดิอาซรวมถึงดาร์วิน นูนเยส แต่การเสริมนักเตะครับก็น่าสนใจไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นฟลอเรียน เวียส ฮูโก เอกิติเก้ เชเรมี่ ฟิมปง มิลอส เคอร์เคส รวมถึงจิโอวานี่ เลออนนี่ นี่คือการลงทุนมหาศาลครับ เพื่อสานต่อความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง แต่การเปลี่ยนผู้เล่นหลายคนหลายตำแหน่งครับ อาจจะต้องใช้เวลาให้เข้าขากัน เนี่ยจะเป็นฤดูกาลที่อาร์เนอร์ สล็อตครับต้องพิสูจน์ตัวอีกครั้ง ผมว่าถ้าอาร์เนอร์ สล็อตครับสามารถทำทีมจบ top 4 ได้ บวกได้แชมป์บอลถ้วยสักหนึ่งรายการ ผมว่าแค่นี้ครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ถ้าลิเวอร์พูลป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ นี่อาจจะเป็นทศวรรษแห่งความสำเร็จของลิเวอร์พูลเลยก็ได้ และนี่ก็คือ 3 ทีมเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกในมุมมองของผม และเพื่อนๆล่ะครับ ทีมใดคือทีมเต็งของเพื่อนๆกัน คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ Buddy Football เพราะเราคือเพื่อนของทุกคนที่หลงใหลในกีฬาฟุตบอล Born from Passion Built by Buddy และนี่คือ Buddy Football สวัสดีครับ